ดวงมหาเศรษฐี สำหรับคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ช่วงปลายปีนี้เป็นต้นไป จะมีเรื่องราวเด่นๆเข้ามาในชีวิตอยู่3เรื่อง อาจารย์หมอลักษณ์ฟันธง กราบสวัสดีคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ สำหรับคนที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ อาจารย์หมอลักษณ์ฟันธง จากเหตุการณ์ที่ชีวิตของท่าน ไม่ว่าจะทำกิจการงานต่างๆชีวิตลุ่มๆดอนๆชักหน้าไม่ถึงหลัง นับหนึ่งไม่ถึงร้อย ทำอะไรก็ยังไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าสิ่งต่างๆในชีวิตของท่านยังติดขัดไปหมด เมื่อถึงระยะเวลาช่วงปลายปีพุทธศักราช 2567 หมอลักษณ์ฟันธง ว่าคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือนี้ ชีวิตของท่านจะดีขึ้น ดวงชะตาชีวิตของคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือเป็นที่น่าจับตามอง ชีวิตพลิกเปลี่ยน ชีวิตพลิกฟื้นจากความตาย สำหรับคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ให้ท่านนั้นอดใจรออีกนิดเดียว ชีวิตของท่านจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ดวงชะตาพลิกเปลี่ยนเห็นผลทันตา ดวงชะตาชีวิตกำลังจะเริ่มส่งผลทำงานไปในทางด้านที่ดี เพราะว่าคนที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ท่านเป็นคนที่มีบุญญาธิการลงมาเกิด และบางท่านบางคนอาจจะเป็นเทพเทวดาลงมาจุติเอง ท่านเป็นคนที่มีบุญญาธิการสูงส่งเหนือกว่าคนทั่วไปเลยก็ว่าได้ ท่านเป็นคนที่มีเหล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวดาคอยปกปักคุ้มครองชีวิต และจะเป็นคนที่โชคดีกว่าคนปกติ ส่งผลให้ชีวิตของท่านจะดีขึ้นในช่วงปลายปีนี้ สำหรับชีวิตของท่านในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ชีวิตของท่านยังไม่เคยประสบความสำเร็จสักที ไม่ว่าจะเป็นการงาน สิ่งเหล่านั้นก็ยังคงสร้างปัญหาให้ท่านนั้นได้รำคาญใจ การเงินก็ยังคงติดขัด ท่านยังคงมีเงินจับจ่ายใช้สอยไม่เพียงพอ ถือว่าชีวิตของท่านนั้นลำบากพอสมควร ต้องดิ้นรนทุรนทุรายเพื่อจะเอาชีวิตรอดไปวันๆแต่สำหรับคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าท่านจะทำกิจการงานอะไรก็ยังคงล้มเหลว ให้ท่านนั้นหมั่นทำจิตใจให้เป็นสมาธิ หมั่นทำจิตใจให้ว่าง ปลดปล่อยความขัดแย้งความพยาบาทจากคนรอบข้าง ชีวิตของท่านจะดีขึ้นเห็นผลทันตา ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาอย่างแน่นอน ให้ท่านนั้นปล่อยวางและปลงสิ่งต่างๆชีวิตของท่านจะดีขึ้นจากเดิม ความคาดแค้วพยาบาทจากศัตรูหมู่มาร ที่ท่านนั้นคิดเอาไว้ว่าจะเอาคืน ให้ท่านนั้นจงทำใจให้ว่าง ทำใจให้เป็นสมาธิ สติก็ขอให้อยู่กับเนื้อกับตัว ความดีความชอบความสำเร็จอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล ถ้าหากท่านได้ปลดปล่อยเรื่องนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นใจและเข้าข้าง ขอให้คนที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ อย่าเพิ่งท้อแท้กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน ขอให้ท่านนั้นจงตั้งใจทำในสิ่งต่างๆที่คนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือได้ตั้งอกตั้งใจเอาไว้ เพราะในช่วงปลายปีพุทธศักราช 2567 นี้ ชีวิตของท่านจะดีขึ้นตามคำที่หมอลักษณ์ได้ฟันธงเอาไว้ และจะมีเรื่องราว3เรื่องเด่นๆเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้น จะเปลี่ยนจากร้ายกลับกลายเป็นดี เปลี่ยนจากที่ชีวิตของท่านนั้นไม่มี ท่านก็จะมีเงินเหลือใช้เหลือเก็บเลยก็ว่าได้3เรื่องราวดีๆ3เรื่องราวเด่นๆที่จะเกิดขึ้นกับคนที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือในช่วงปลายปีพุทธศักราช 2567 นี้ เรื่องแรกคือเรื่องเงินและโชคลาภวาสนา ดวงชะตาของคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ในช่วงปลายปีนี้ ดวงชะตาชีวิตของท่านแรงมากๆชีวิตของท่านมีโอกาสได้หยิบจับเงินแสนแขวนเงินล้านแบบชั่วข้ามคืน เงินทองจะไหลนองเทมาจากกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ ท่านจะได้รับรายได้และได้รับผลตอบแทนอย่างคุ้มค่า และเรื่องของโชคลาภช่วงปลายปีนี้ท่านมีโอกาสถูกหวยรวยโชครางวัลใหญ่ ถ้ามีโอกาสให้ท่านนั้นลองหยิบสุ่มซื้อลอตเตอรี่สัก5ใบ10ใบ ไม่ว่าจะเป็น2ตัว3ตัวตรง ดวงโชคลาภวาสนาจะนำพาให้ท่านนั้นถูกหวยรวยโชค ท่านก็จะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตหล่นทับ บางท่านก็มีชีวิตที่พลิกเปลี่ยนจากเดิมแบบสิ้นเชิงจากการถูกหวยรวยโชค ขอให้คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามืออดใจรออีกนิดหนึ่ง ดวงชะตาชีวิตของท่านกำลังจะทำงานในช่วงปลายปีนี้ ชีวิตของท่านก็จะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ และมีเงินใช้จ่ายจนเหลือใช้เหลือเก็บเลยก็ว่าได้ เรื่องที่สองชีวิตของท่านจะได้หลุดพ้นจากศัตรูหมู่มาร ศัตรูหมู่มารที่เคยคิดร้าย พวกเขาเหล่านั้นก็จะแพ้ภัยตัวเอง และตัวของคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ท่านจะได้หลุดพ้นจากคนไม่ดี ชีวิตของท่านจะได้หลุดพ้นจากคนที่คิดเอาเปรียบ หลุดพ้นจากคนที่คิดร้าย พวกเขาเหล่านี้จะได้ออกไปจากชีวิตของท่าน และให้คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ เตรียมตัวรับมือกับสิ่งดีๆและรับกัลยาณมิตรใหม่ๆพวกเขาเหล่านี้ก็จะเข้ามามีแต่ให้ ก็จะเข้ามามีแต่ความช่วยเหลือ และสิ่งที่ดีไปมากกว่านั้น คือชีวิตของท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชู จะทำกิจการงานอะไรก็จะประสบความสำเร็จ พวกเขาเหล่านั้นหรือคนที่คิดร้าย ชีวิตของเขาก็จะมีอันแพ้ภัยตัวเอง มีเรื่องเดือดร้อนทุกข์ใจ มีภัยวิ่งเข้าตัว ชีวิตจะอยู่ไม่เป็นสุขร้อนใจอยู่ไม่ได้ และมีเกณฑ์ดวงชะตาที่แพ้ภัยแบบพังพินาศดวงชะตาขาดเลยก็ว่าได้ ถือว่าดวงชะตาของคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ท่านมีเกณฑ์ดวงชะตาที่แข็งมากในช่วงปลายปีนี้ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จและดีขึ้นเรื่อยๆแบบเห็นได้ชัด เรื่องสุดท้ายของคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ในช่วงปลายปีพุทธศักราช 2567 นี้ ชีวิตของท่านจะดีขึ้นและประสบความสำเร็จเห็นผลทันตา ไม่ว่าจะเป็นกิจการงานต่างๆที่ท่านนั้นได้ทำอยู่ก็จะประสบความสำเร็จ ชีวิตของท่านก็จะเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นกิจการงานการค้าการขายก็จะประสบความสำเร็จมีกำไรเพิ่มพูนเป็น10เท่าตัว เรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องธุรกิจส่วนตัวของท่านก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆส่งผลให้ชีวิตของท่านนั้นประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน เพราะคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ท่านเป็นคนที่มีความมุ่งมานะสูง เป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้นและขยันหมั่นเพียรมากกว่าคนปกติ เพราะท่านเป็นคนชอบความท้าทาย จึงส่งผลให้ท่านนั้นประสบความสำเร็จในทางด้านต่างๆเร็ว บวกกับดวงชะตาชีวิตของคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ มาช่วยหนุนนำในช่วงปลายปีนี้อีกด้วย และยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือ ในช่วงระยะเวลาที่ชีวิตของท่านนั้นตกทุกข์ได้ยาก ส่งผลให้ชีวิตของท่านจะประสบความสำเร็จในช่วงปลายปีนี้เป็นต้นไปอย่างแน่นอน สำหรับใครที่รู้สึกเกิดความท้อแท้ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการงานและการเงินโชคลาภวาสนา ในช่วงปลายปีนี้สิ่งเหล่านี้ที่เคยเกิดขึ้นเคยเกิดความท้อแท้ในชีวิตของท่าน สิ่งเหล่านี้ก็จะค่อยๆจางหายไปจากชีวิต และส่งผลสำเร็จเข้ามาแทนที่ มีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตหล่นทับชีวิตของท่านแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ขอให้ท่านทั้งหลายที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ มันทำบุญทำทาน อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือเปรตสัมภเวสี เพราะว่าถ้าหากทำแบบนี้ก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นหมดเวรหมดกรรม เพราะว่าเวรกรรมในครั้งอดีตชาติที่ท่านนั้นได้เคยทำมา ถ้าทำแบบนี้ ชีวิตของท่านก็จะดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาแบบเห็นได้ชัด และขอให้คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านในช่วงปลายปีนี้ เตรียมรับโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต เตรียมตัวเป็นมหาเศรษฐีใหม่ป้ายแดง แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดคาดฝัน สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับคนที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือในช่วงปลายปีพุทธศักราช 2567 นี้อย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านจงเชื่อมั่นในตัวเอง จงเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำ ชีวิตของท่านก็จะดีขึ้นตามลำดับ ส่งผลให้ชีวิตของท่านนั้นกลับกลายเป็นเศรษฐี และเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โต ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านนั้นพึงปรารถนาด้วยเทอญ สาธุ ขอขอบพระคุณเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ทางช่องของเราได้หยิบยกขึ้นมาให้คุณผู้ฟังได้รับรู้ ถ้าหากท่านไหนคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับตัวของท่าน ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ